ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่เกี่ยวข้องกับงานอีเวนท์ที่ศูนย์หัวใจและหลอดเลือดที่อิมี่ทำงานอยู่จัดขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับคนทั่วไปในประเทศไทยได้รับทราบนะคะ ว่าเรามีโครงการเปลี่ยนลิ้นหัวใจสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะ ลิ้นหัวใจตีบนะคะ หรือว่าลิ้นหัวใจเสื่อมจนทำงานได้ไม่ดี ซึ่งคนเหล่านี้ค่ะ บุคคลเหล่านี้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้กลุ่มนี้เดี๋ยวจะมีรายละเอียดขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ลองไปดูข้อมูลว่าคนไข้กลุ่มเนี่ยเป็นแบบไหนตรงนี้เลยนะคะเนาะก็หลังจากนั้นเนี่ย อีเวนต์นี้นะคะคือจัดเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะคะว่าด้วยความที่ลิ้นหัวใจตีบเนี่ยถ้าต้องเปลี่ยนลิ้นนะคะซึ่งใช้งบค่อนข้างสูงเพราะราคาลิ้นนี่แพงมากนะคะในประเทศไทยขายอยู่ที่ลิ้นละ1 ล้านบาทเลยนะคะและตอนนี้สิทธิ์30 บาทของประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่สามารถเบิกตรงนี้ได้นะคะหรือแม้แต่สิทธิ์ ข้าราชการต่างๆก็ยังไม่สามารถเบิกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการที่โรงพยาบาลจัดขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นเงินจากองค์ประธานของโรงพยาบาลนะคะเป็นคนมอบให้นะคะแล้วก็รวมถึงเงินบริจาคต่างๆที่เข้ามูลนิธิของโรงพยาบาลนะคะซึ่งจะมาช่วยในผู้ที่ด้อยโอกาสหรือผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการลิ้นหัวใจในนี้นะคะซึ่งตอนนี้โครงการทำไปถึง121คนแล้วนะคะเนาะในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะสำหรับอีเวนต์นี้นะคะซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยมันจัดในช่วงตอนที่อิมติดประชุมพอดีนะคะก็เลยพาน้องๆไปส่งที่ CRA Hall ก่อนนะคะแล้วก็ขับรถกลับมาเพื่อประชุมต่อ ไหนเจ้าหน้าที่ประจำบูธนะคะ สวยๆ ฮิว
ผู้ป่วยที่ต้องการ
แล้วนี้คือบรรยากาศตอนที่ยังไม่เริ่มงานนะคะ
ได้รับการตรวจหัวใจทุกคนครับ โดยเฉพาะรับชมขอเชิญทุกท่านนะครับรับชมดีครับคนเก่งหัวใจไทยเชิญรับชมครับ ก็จะเป็นที่
บูธที่มีนะคะก็จะเป็นบูธของเรานะคะ
มอบ โล่
ที่ฟื้นฟูหัวใจ
คนเก่งหัวใจแดงของเรานะครับ
นะคะก็
ต้องขอเชิญทีมแพทย์ผู้เข้าร่วมการรักษาทุกบนเวที
จะมาทดสอบ เดี๋ยวต้องรอดูคนไข้ ผู้ที่เข้ามาเข้าร่วมทดสอบนะเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึง
เพื่อ ร่วมมอบโล่รางวัลคนเก่งหัวใจแดงให้กับผู้ป่วยทุกท่านครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพยาบาลค่ะ
ในลำดับแรกต้องขอเรียนเชิญนายแพทย์อนุรักษ์เทียมบุญกิจครับให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลบนเวทีครับ
จุดพยาบาลนะ <laughs> แล้วนี่ก็เป็นจุดนะคะ ตรวจเอ็กโคคือของห้อง non-invasive
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านกับ
นี่2ห้องเลย
แพทย์ท่านสองท่านครับท่านแรกขอเรียนเชิญคุณไลโอเกียวครับ
แล้วอันนี้จะเริ่มฟังก์ชันตอนไหน
ก็เริ่มได้เลยค่ะ
จะเริ่มได้เลยใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ นี่
เรียบร้อยครับท่านต่อไปครับเชิญคุณสา
นี่ก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ
อาทิโอวีครับ
นี่ก็จะเป็นทีมหัวใจสวยๆ
เสียงปรบมือด้วยครับต้องขอขอบคุณนายแพทย์โอรักษ์เทียมอนุกิจครับ
และตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนายแพทย์ และขอเรียนเชิญคนไข้นะครับขอเรียนเชิญคุณนิโรธธนโชติกิรติขึ้นรับรางวัลครับ ท่านต่อไป
เนี่ยตรงนี้ก็จะมีบูธด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ และนี่ก็คือโครงการดีๆที่เราได้จัดขึ้นนั่นเองนะครับและต้องขอเชิญทุกท่านนะครับมาเข้าร่วมกัน
มาบริจาคได้นะ โบสีแดงน่ารักจังเลย
โอเคครับขอเชิญทุกท่านนะครับกลับเข้ามาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะครับ และในช่วงนี้นะครับขอเชิญทุกท่าน และต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ Mariomaurer นะครับผู้ถ่ายภาพกับเรา
จากที่เราดูบรรยากาศคร่าวๆไปแล้วนะคะ อิมจะพาไปดูค่ะว่าบูธที่เราจัดเนี่ยเรื่องของการทดสอบความเปราะบางเนี่ยคือทดสอบอะไรนะคะแล้วก็มีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวไปดูน้องป๊อปอธิบายกันค่ะ
ก็คือบูธเราจะทดสอบ frailty ก็คือเป็นการทดสอบปกติเราทดสอบในคนไข้
คนเก่งหัวใจแกร่ง คุณไลโอเกียวรวมถึงคุณวีระต่อมาอยู่แล้วก็
ที่จะทำการผ่าตัด TAVI อยู่แล้ว ก็คือเป็นผู้สูงอายุเนาะหลักๆก็คือจะเป็นการทดสอบลุกขึ้นยืน 5 ครั้งนะคะ กับการทดสอบในเรื่องของ cognitive แล้วก็จะมีการให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆแก่คนไข้ที่มาทำการทดสอบนะคะ
ไหนขอดูหน้า เอกสารหน่อย มีค่าปกติให้ข้างล่างด้วยนะคะ นี่คือที่เราใช้ในวันนี้
ใช่แล้วก็มีคำแนะนำเนี่ยถ้าต้องการไปฝึก ในเรื่องของ cognitive เพิ่มเติม
หลังจากที่อิมกลับจากประชุมนะคะ ก็กลับมาในช่วงที่งานกำลังเริ่มพอดีนะคะ พิธีกรขึ้นเวทีแล้วนะคะ เราไปดูบรรยากาศกัน
สุนทรนนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเราวันนี้ครับ Happy Heart Connect เชื่อมต่อทุกหัวใจให้แข็งแรง วันนี้เราจะมาเชื่อมต่อทุกการรักษาเปลี่ยนลิ้นหัวใจสู่ผู้ป่วยทั่วประเทศ กับโครงการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกเทียมผ่านสายสวนนั่นเองนะครับ โครงการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกเทียมผ่านสายสวน รวมทั้งอัปเดตนวัตกรรมการรักษาโรคหัวใจจากทีมแพทย์ทั่วประเทศด้วยนะครับ รวมทั้งวันนี้เนี่ยเรายังมีกิจกรรมเพื่อร่วมรณรงค์ส่งเสริมการดูแลสุขภาพ แล้วก็การเชื่อมต่อทุกหัวใจให้แข็งแรงด้วยหัวใจแห่งการให้กับพระเอกหนุ่มน้อง Mario
ก็ ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้งานนี้ประสบความสำเร็จ และคนที่เข้ามารับบริการทุกคน ได้มีหัวใจที่แข็งแรงขึ้นเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ของประชาชนชาวไทยต่อไปอย่างยั่งยืนขอบคุณครับ
ขอเชิญร่วมมือด้วยนะครับและขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับนายแพทย์ดำรงสุกิจปัญญาโรจน์ครับ เอาละครับลำดับต่อไปนะครับอ๋องจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ รับชมเรื่องราวตัวนี้ครับเป็นเรื่องราวของโครงการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกเทียมผ่านสายสวนอ๋องมี VTR มาให้รับชมกันนะครับ ขอเชิญชมครับ
เพราะทุกชีวิตของคนไข้คือหัวใจของเรา โครงการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกเทียมผ่านสายสวน โดยศูนย์หัวใจและหลอดเลือด โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงเกิดขึ้น
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันครับวันนี้ดังนั้นเนี่ยใครมีคำถามอะไรอยากจะร่วมสอบถามกันจดโน้ตไว้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวอ๋องจะมีช่วงให้เปิดการซักถามกันได้ รวมถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ผ่านทางหน้าจอนะครับ ช่องทางซูมยังไงก็เปิดกล้องมาดูกันได้นะครับ สามารถเปิดกล้องทักทายกันได้เช่นกันนะครับ เอาละครับวันนี้
แค่เห็นท่านออกมาจากห้องผ่าตัดปลอดภัยนี่ก็เราได้รับอะไรมากมายอ่ะเป็นความสุขที่เยอะแยะ
มันบอกไม่ถูก ตอนนั้นคือมันตื้นตันแล้วคือเราทำใจไว้แล้วว่า พ่ออาจจะออกมาโดยที่ไม่มีลมหายใจพูดไม่ออก ก็ดีใจมากที่เขาออกมาโดยที่เขามีลมหายใจ
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะครับ
2 ปีครึ่งนะครับ2 ปีครึ่งที่คุณลุงได้รับการรักษา หัวใจของคุณลุงก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จากการบีบตัว 18% ตอนนี้ก็คือใกล้เคียงปกติก็คือประมาณ 55% ถึง 60%แล้ว
เเราสองท่านเลยนะครับถามคุณโอ้เลยวันนี้เนี่ยโอ้มาเป็นสะพานบุญเนาะกับโครงการนี้นะครับ Happy Heart Connect เพราะอะไรถึงตอบรับกับโครงการนี้ครับโอ้ครับ
น้องๆตื่นเต้นไหมจ๊ะ คุณจะได้เป็นถึงแดนเซอร์ของ Mario Maurer เลยนะ
ครับก็อย่างที่ฟัง
นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าน้องๆนะคะ
พี่ๆบอกนะครับอย่างเรื่อง
อยู่หน้าเวทีจะเป็นยังไง ตอนนี้อาจจะดูเขินๆสองคนนี้ก็ขึ้นเวทีนะคะส่วน
ลิ้นหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยมันเป็น โรคเป็นเรียกว่าภัยเงียบนะครับที่
สองคนนี้เขาอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูกันนะ
เกิดขึ้นได้กับคนในทุกๆวัยนะของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยที่ มีโครงการHappy Heart Connect อันนี้ขึ้นมานะครับ ที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็โอก็เชื่อว่าโอก็ รู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือด้วยนะครับ ในการที่จะ ส่งข่าวนี้ออกไปนะครับ ให้คนไทยเราช่วยกันนะครับ
แรกสิ่งเดียวที่เราสามารถโดยไม่มีเงินเราก็ทำได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองตั้งเป้าหมายก่อนจากเป้าหมายเล็กๆเช่นวันนี้เราจะวิ่งสัก1
ครับ
กิโลหรือ10 นาทีแล้วก็คนไข้โรคหัวใจการออกกำลังกายก็ต้องพิเศษนิดนึง
ใกล้ถึงเวลาที่เด็กๆต้องไปโชว์แล้วค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกันทำให้เห็นว่า
แล้วจะเป็นแดนเซอร์ให้กับมาริโอนะ
วันนี้มีคนช่วยเหลือกันเต็มที่แล้วตัวอย่างที่เป็นคนเก่งการออกกำลังกายการ
เดี๋ยวรอติดตามกันเลยค่ะ
กายภาพหรือการที่เราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันช่วยทำให้หัวใจเราแข็งแรงได้วันนี้ Mario ของเราจะมานำออกกำลังกายนั่นเองนะครับพร้อมแล้วนะครับน้องโอจะมาในเพลงยายายานี่นะครับเราจะมาร่วมกันฟื้นฟูสมรรถภาพหัวใจปอดและหลอดเลือดพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับน้อง Mario ครับ ลุกขึ้นได้จ้ะลุกขึ้นได้จ้ะไป เต้นตามโอได้เลยจ้า ทุกคนลุกขึ้นได้เลย มาจ้ะพ่อมาจ้ะ
ฉันละเป็นห่วงเห็นเธอดูแปลกคล้ายว่าเธอจะไม่สบายใจ เป็นยายา ยา รักษาดวงใจ ไม่ให้เธอต้องช้ำมากมายเกินไปยา ยา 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 ยา
เต้นตามน้องโอเลยจ้ะทุกคน
ห่วงไม่ให้ จะเป็นยายายารักษาดวงใจ ไม่ให้เธอช้ำมากมายเกินไป ยา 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 จะเป็นยายายารักษาดวงใจ ให้ตัว
หลังจากที่น้องๆเต้นเป็นแดนเซอร์ของ Mario เสร็จนะคะ ก็กลับมาประจำบูธต่อเนาะ มาทดสอบความเปราะบางให้กับผู้ที่เข้าร่วมการ สัมมนาในวันนี้นะคะ และตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่สัมมนาเสวนาเสร็จนะคะ ก็ทุกคนก็มารอต่อคิวกันต่อนะคะ เพื่อที่จะเข้ากัน ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์หัวใจแล้วก็ตรวจความเปราะบางนั่นเอง That's all for today นะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมของกิจกรรมที่ชื่อว่า Happy Heart Connect นะคะ อย่าลืมนะคะ ตามพี่โอนะคะมาช่วยกันบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาลิ้นหัวใจตีบเพราะว่าลิ้นราคาแพงมาก บริจาคได้ตามข้อมูลนะคะ ที่มีขึ้นให้ก่อนหน้านี้เลย หรือว่าจะไปดูคลิปภาพเต็มของงานเสวนาสัมมนาในครั้งนี้และคืองานประชาสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรง description ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับอิม แล้วก็เพื่อจะได้มาแบ่งปันใน part ของการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องสนุกๆที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย